สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สัปดาห์ที่สิบสี่คาบเรียนที่สี่กันนะคะสำหรับวันนี้บอกข่าวดีเลยว่าเราไม่ต้องใช้หนังสือหรือแบบฝึกหัดเลยนะคะ แต่เราจะไปเสริมประสบการณ์เรื่องของท้องฟ้ากันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปดูเรื่องแรกกันเลยนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ต้องไปลุ้นกันค่ะ
ท้องฟ้าในเวลากลางวันและกลางคืน สวัสดีครับน้องๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ คาบที่แล้วน้องๆเรียนเรื่องคุณหนูรู้จักท้องฟ้าไปแล้ว น้องๆก็คงรู้แล้วว่าท้องฟ้ามีอะไรบ้าง มีดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว และก็เมฆใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะเห็นพวกเขาเหล่านี้บนท้องฟ้าตอนไหนกันบ้างนะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้กันต่อครับ ก่อนอื่นนั้นน้องๆต้องรู้ว่าท้องฟ้าในเวลากลางวันและท้องฟ้าในเวลากลางคืนต่างกันอย่างไร ต่างกันตรงนี้ครับ น้องๆจะเห็นท้องฟ้าเวลากลางวันเป็นสีฟ้า และเห็นท้องฟ้าเวลากลางคืนเป็นสีดำ ส่วนน้องๆจะเห็นอะไรบนท้องฟ้าในเวลากลางวันและกลางคืนบ้างนั้น น้องๆลองดูภาพของท้องฟ้าเหล่านี้นะครับ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
เอาล่ะครับ เรามาทำกิจกรรมแสนสนุกกันดีกว่าครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า ท้องฟ้าของฉัน พี่จะให้น้องๆช่วยคลิกเลือกดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว และก้อนเมฆ ไปวางที่ท้องฟ้าเวลากลางวัน หรือท้องฟ้าเวลากลางคืนให้ถูกต้องนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
อ่าดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ก้อนเมฆ และก็ดวงดาวนะคะ นักเรียนเขามีการเคลื่อนย้ายเอา
ทำกันได้ไหมครับน้องๆ
ดวงดาวไปไว้ในตอนกลางคืน
ในเวลากลางวัน เราจะเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้า มีดวงอาทิตย์คอยให้แสงสว่าง และมีก้อนเมฆมากมายลอยอยู่ แต่เวลากลางคืนจะมองเห็นท้องฟ้าเป็นสีดำ มองไม่เห็นดวงอาทิตย์กับก้อนเมฆ แต่เห็นดวงจันทร์ แล้วก็มองเห็นอะไรอีกครับ ใช่แล้วครับ จะมองเห็นดวงดาวนั่นเอง เรามาฟังพลอยคุยกับพ่อเรื่องท้องฟ้ากันดีกว่าครับ พลอยรู้ไหมลูกว่าพ่อชอบมองท้องฟ้าตอนกลางคืนมากที่สุดเลยนะ
ทำไมเหรอคะคุณพ่อ
ก็เพราะว่าพ่อชอบดูดาวไงล่ะคะลูก กลางคืนแถวบ้านเรามองเห็นดาวได้ชัดแล้วก็เยอะมากด้วย
แล้วทำไมดาวถึงออกมาเฉพาะตอนกลางคืนล่ะคะคุณพ่อ
ดาวไม่ได้ออกมาเฉพาะตอนกลางคืนหรอกนะลูก ดาวมีอยู่บนท้องฟ้าตลอดเวลา
อ้าว แล้วทำไมตอนกลางวันลอยมองไม่เห็นดาวสักดวงล่ะคะ
น้องๆสงสัยเหมือนพลอยกันหรือเปล่าครับ ถ้าสงสัยเราไปดูการทดลองกันดีกว่าครับ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
การทดลองนี้มีชื่อว่า แสงของไฟฉายหายไปไหน อุปกรณ์การทดลองมีอย่างเดียวก็คือ ไฟฉายพร้อมถ่านนั่นเองครับ สำหรับการทดลองนี้ พี่จะทำการทดลองในห้องแล้วปิดไฟให้มืด เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ สังเกตเห็นแสงเป็นดวงๆจากไฟฉายไหมเอ่ย คลิกเพื่อบันทึกผลเลยครับ
อ่า จากการทดลองนะคะก็คือเขาปิดไฟภายในห้องให้มืดเลย แล้วเขาก็ส่องไฟฉายไปณผนังห้องบริเวณใดบริเวณหนึ่ง ก็มีคำถามว่าเมื่อส่องไฟฉายไปปุ๊บ เราเห็นแสงของไฟฉายนั้นไหม คำตอบคือเห็นค่ะนักเรียน
เรามาทำการทดลองกันต่อเลยนะครับ ต่อมาให้น้องๆลองเปิดไฟในห้องกันบ้างดีกว่าครับ คลิกที่ปุ่ม เปิด เพื่อเปิดไฟในห้องนี้ แล้วสังเกตผลครับ ผลเป็นอย่างไรบ้างครับ น้องๆยังเห็นแสงไฟเป็นดวงๆจากไฟฉายกันไหมเอ่ย คลิกเพื่อบันทึกผลอีกครั้งครับ
อ่าสำหรับการทดลองครั้งที่สองนะคะ ก็ส่องไฟฉายไปเหมือนเดิมเลย แต่เปิด ไฟภายในห้องให้สว่าง แล้วเขาถามว่าสังเกตเห็นแสงจากไฟฉายหรือไม่ เขาบันทึกผลว่าไม่เห็นแสงจากไฟฉายนะคะ
ถ้ามองไม่เห็นแล้ว น้องๆคิดว่าเพราะเหตุใดเราจึงไม่เห็นแสงไฟจากไฟฉายเมื่อเปิดไฟครับ ลองตอบกันดูนะครับ
อ่ะ จากเมื่อกี้พอเปิดไฟในห้องแล้วไม่เห็นแสงจากไฟฉาย ก็เลยเกิดคำถามขึ้นว่า เอ๊ะ แล้วทำไมถึงไม่เห็นแสงจากไฟฉายนะระหว่าง คำตอบแรก เพราะแสงจากไฟฉายเนี่ย หายไป ก็หมายความว่า แสงที่เคยออกมาจากไฟฉายได้ ตอนนี้ หายไปแล้วไม่สามารถออกมาจากไฟฉายได้ หรือข้อสอง เป็นเพราะแสงไฟในห้องเนี่ย มืดกว่า หรือตัวเลือกที่สามเป็นเพราะแสงไฟในห้องสว่างกว่า อ่ะ ลองไปฟังคำตอบกันนะ คำตอบของเขาก็คือ แสงไฟในห้องนั้นสว่างกว่านั่นเองค่ะ
จากการทดลองนี้เราสามารถสรุปได้ว่าเมื่อปิดไฟในห้องเราจะมองเห็นแสงสว่างจากไฟฉายเป็นดวงๆแต่ถ้าเราเปิดไฟในห้องจะพบว่าแสงจากไฟฉายหายไป นั่นเป็นเพราะว่าแสงจากไฟในห้องสว่างกว่านั่นเองครับ หลังจากทำการทดลองแสงของไฟฉายหายไปไหน และน้องๆก็คงจะรู้คำตอบกันแล้วนะครับว่าทำไมตอนกลางวันเราจึงไม่เห็นดวงดาว ก็เพราะว่าตอนกลางวันแสงของดวงอาทิตย์จะสว่างกว่าแสงของดวงดาว จึงทำให้เรามองไม่เห็นแสงของดวงดาวบนท้องฟ้ายังไงล่ะครับ เราไปฟังพลอยคุยกับพ่อต่อเลยดีกว่าครับ
คุณพ่อคะ เมฆบนท้องฟ้าวันนี้สวยจัง
จริงด้วยสิลูก มีหลายก้อนด้วยนะ
เอ๊ะ แล้วทำไมตอนกลางคืนพลอยไม่เคยเห็นก้อนเมฆเลยล่ะคะ
น้องๆครับพลอยสงสัยอีกแล้วครับ น้องๆสงสัยเหมือนพลอยไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปทำกิจกรรมเพื่อไขข้อสงสัยกันดีกว่าว่าตอนกลางคืนก้อนเมฆหายไปไหน
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
กิจกรรมนี้มีชื่อว่าตอนกลางคืนก้อนเมฆหายไปไหน ให้น้องๆคลิกลากก้อนเมฆไปวางที่ท้องฟ้าตอนกลางวันและท้องฟ้าตอนกลางคืนเพื่อดูความแตกต่างครับ จากกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้ น้องๆจะเห็นได้ว่าก้อนเมฆจะอยู่บนท้องฟ้าทั้งตอนกลางวันและกลางคืนครับ แต่เรามองเห็นก้อนเมฆบนท้องฟ้าในเวลากลางวันได้ชัดเจนกว่าก้อนเมฆที่ลอยอยู่ในเวลากลางคืน เพราะตอนกลางคืนจะมืด เราจึงมองเห็นก้อนเมฆเป็นสีเทาๆบางๆเท่านั้นเอง น้องๆต้องสังเกตดีๆนะครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้ไหมครับว่าการที่เรามองเห็นก้อนเมฆบนท้องฟ้าในเวลากลางคืนได้ไม่ชัดเจนก็เหมือนกับการที่เรามักจะไม่ค่อยเห็นเครื่องบินในเวลากลางคืน ทั้งที่จริงๆแล้วเครื่องบินจะบินทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าในเวลากลางคืนโลกของเราไม่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ทำให้เรามองเห็นเครื่องบินที่บินในเวลากลางคืนได้ไม่ชัดเจน จึงมองเห็นเพียงแค่แสงไฟเล็กๆจากเครื่องบินเท่านั้นครับ
ถ้าอย่างนั้น ถ้าโลกของเราไม่มีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ เราก็ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยเหรอคะ แล้วโลกของเราก็จะมีแต่กลางคืนใช่ไหมคะพ่อ
ใช่แล้วลูก ถ้าไม่มีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ไม่มีเวลากลางวัน สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกก็จะตาย เช่นคนและสัตว์ จะหนาวตาย เพราะขาดแสงจากดวงอาทิตย์ที่คอยให้ความอบอุ่นแก่โลก และพืชก็จะขาดอาหารตาย เพราะพืชต้องใช้แสงจากดวงอาทิตย์ในเวลากลางวันเพื่อสร้างอาหาร หรือที่เรียกว่าสังเคราะห์ด้วยแสงไงลูก
แล้วทำไมคนเราต้องนอนตอนกลางคืน แล้วตื่นตอนกลางวันด้วยล่ะคะ
อืม นั่นก็เพราะว่าตอนกลางคืนไม่มีแสงสว่างรบกวน เราเลยเอาเวลากลางคืนมานอนหลับพักผ่อน แล้วอีกอย่างตอนกลางคืนจะมืด ไม่สามารถทำกิจกรรมอะไรได้สะดวก เท่าเวลากลางวันที่มีแสงสว่างมาก และสามารถมองเห็นอะไรได้ชัดเจนยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ พลอยเข้าใจแล้วค่ะ
เก่งมากลูก อ้าว รีบไปโรงเรียนได้แล้ว เดี๋ยวสายนะลูก
ค่ะพ่อ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้ไหมครับว่ามีสัตว์บางชนิดออกหากินในเวลากลางคืนอย่างเช่น นกฮูก ค้างคาว ชะมด และอีเห็นเป็นต้น เอาล่ะครับเมื่อน้องๆรู้จักท้องฟ้าทั้งเวลากลางวันและกลางคืนกันแล้วเรามาทำแบบทดสอบกันดีกว่านะครับ ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องครับ
ข้อนี้เขาถามว่าข้อใดเป็นกิจกรรมที่ควรทำตอนกลางคืน ระหว่างภาพแรกเล่นกีฬา ภาพที่สองนอนหลับพักผ่อน ภาพที่สามรดน้ำต้นไม้ กิจกรรมไหนหน้าที่ควรทำในเวลากลางคืน อ่า นั่นก็คือการนอนหลับพักผ่อนนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อนี้ถามว่าสิ่งมีชีวิตในโลกจะหนาวตาย ถ้าโลกของเราขาดสิ่งใด สิ่งมีชีวิตในโลกจะหนาวตาย ถ้าโลกของเราขาดสิ่งใด ระหว่างภาพที่หนึ่งดวงอาทิตย์ ภาพที่สองดวงดาว และภาพที่สามดวงจันทร์ นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนคะ ถ้าขาดไปแล้วหนาวแน่ๆ นั่นก็คือดวงอาทิตย์นั่นเอง เพราะดวงอาทิตย์ให้ความร้อนและความอบอุ่นแก่โลก ถ้าเมื่อไหร่ขาดดวงอาทิตย์ ไปเราจะหนาวตายแน่นอน ต่อมาค่ะ ข้อนี้ถามว่าเราจะมองเห็นสิ่งใดบนท้องฟ้าเวลากลางวันได้ชัดเจน ระหว่างภาพที่หนึ่งก้อนเมฆ ภาพที่สองดวงดาว ภาพที่สามดวงจันทร์ ในเวลากลางวันเนี่ยเราจะมองเห็น สิ่งใดได้ชัดเจนที่สุดคะนักเรียน อ่า คำตอบก็คือก้อนเมฆนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อนี้เขาถามว่า เพราะเหตุใดเราจึงไม่เห็นเครื่องบินในเวลากลางคืน เพราะเหตุใดเราจึงไม่เห็นเครื่องบินในเวลากลางคืน หนึ่ง เครื่องบินจะบินเฉพาะเวลากลางวัน สอง แสงจากดวงจันทร์สว่างมาก จนมองไม่เห็นเครื่องบิน สาม กลางคืนมีแสงสว่างน้อย จึงมองไม่เห็นเครื่องบิน เอ๊ะ ทำไมจึงไม่เห็นเครื่องบินในเวลากลางคืนละเหรอคะ?
นั่นก็เป็นเพราะว่า กลางคืนมีแสงสว่างน้อยจึงมองไม่เห็นเครื่องบินนั่นเองนะคะ ข้อที่ห้า จากกิจกรรมแสงไฟฉายหายไปไหน เมื่อเปิดไฟในห้อง แสงสว่างจากดวงไฟ ภายในห้อง เปรียบเทียบได้กับสิ่งใด จากกิจกรรมแสงไฟฉายหายไปไหน เมื่อเปิดไฟในห้อง แสงสว่างจ้าน่ะจากดวงไฟภายในห้องเปรียบเทียบได้กับสิ่งใด หนึ่ง ดวงจันทร์ สอง ดวงอาทิตย์ สาม ดวงดาว คำตอบก็คือ แสงไฟที่อยู่ในห้องเปรียบได้กับดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะคะ
ในเวลากลางคืนเป็นช่วงที่ไม่มีแสงสว่าง เราจึงไม่นิยมทำกิจกรรมใดๆ เพราะอาจไม่สะดวก และอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ ดังนั้นน้องๆควรใช้เวลานี้ในการนอนหลับพักผ่อนร่างกาย เพื่อที่จะได้มีแรงตื่นมาทำกิจกรรมต่างๆในวันต่อไปครับ บนท้องฟ้าในเวลากลางวัน เราจะเห็นดวงอาทิตย์ส่องแสงสว่าง ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ คนและสัตว์จะหนาวตาย เพราะขาดแสงจากดวงอาทิตย์ที่คอยให้ความอบอุ่นแก่โลก ส่วนพืชก็จะขาดแสงในการสร้างอาหารและตายในที่สุดครับน้องๆ บนท้องฟ้าเวลากลางวัน นอกจากเราจะมองเห็นดวงอาทิตย์แล้ว เราก็จะเห็นก้อนเมฆลอยอยู่มากมาย แต่เราจะไม่เห็นดวงจันทร์และดวงดาวครับ สาเหตุที่เรามองไม่เห็นเครื่องบินในเวลากลางคืน ก็เพราะว่าเวลากลางคืน โลกของเราไม่มีแสงสว่าง และท้องฟ้าก็มืด เราจะมองเห็นแค่แสงจากเครื่องบิน ซึ่งเป็นเพียงจุดเล็กๆเท่านั้นเองครับ จากกิจกรรมแสงไฟฉายหายไปไหน เมื่อเปิดไฟในห้อง แสงสว่างจากดวงไฟภายในห้อง เปรียบเทียบได้กับดวงอาทิตย์ครับ น้องๆเก่งกันทุกคนเลยนะครับ วันนี้น้องๆสนุกไหมครับ คาบหน้าพี่รับรองว่าจะมีเรื่องที่สนุกไม่แพ้เรื่องนี้แน่นอนครับ สำหรับตอนนี้พี่คงต้องไปแล้วนะครับ คืนนี้น้องๆทุกคนทำการบ้านให้เสร็จแล้วรีบเข้านอนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ
เอาละค่ะ จบคาบที่สี่สำหรับสัปดาห์นี้แล้วนะคะ บ๊ายบาย